ใหม่ Suzuki Cerato นะครับ อันนี้กุญแจเนี่ยเพิ่นผมเปลี่ยนใหม่ละ ตัวเก่าอยู่นี่ นะครับ วิธีการแกะนะฮะ ก็แกะน็อตตัวเนี้ย น็อตตรงนี้ ตรงหน้ากากมันออกตรงนี้มานะฮะมีน็อต2-3ตัวนะแกะออกไปปุ๊บ แล้วก็เอาหน้ากากง้างออกมา พอง้างออกมาปุ๊บ ไอ้ตรงเนี้ยกุญแจมันก็จะอยู่ตรงโซนนี้นะครับ ขันน็อต ตัวเนี้ยที่ยึดนี่ออก2ตัว ออกมา2ตัวแล้วก็ตัวใหม่ใส่เข้าไป สายไฟตัวเนี้ยเหมือนกันเหมือนเดิมสายไฟ2เส้นก็ใส่ดึงตัวเก่าออกเอาตัวใหม่ใส่เข้าไป นะครับ ไปหาที่ร้านร้านบอก 1,500 นะครับ ค่าตัวกุญแจเนี้ย 1,300 ค่าช่าง200รวมเป็น 1,500 แต่ผมไปสั่งที่ Lazada ตัวเนี้ยตัวใหม่เลยนะแบบเดียวกันนี่แหละ300 บาท แล้วมาแกะซ่อมเอง ใส่เองนะครับ พอเสร็จแล้วผมก็ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลย แต่ผมก็เอาตัวเก่ามาดูว่าเอ๊ะมันเสียอะไรตรงไหนสรุปแล้วนะ ผมก็ขันน็อตตรงนี้ออกมา2ตัวเนี้ยออกมาซึ่งมัน มีฝุ่น ไปเกาะแล้วก็เวลาเปิดสวิตช์เนี่ยมันค้างอยู่ ทำความสะอาดหน้าสัมผัสตัวนี้ด้วย ตัวเก่าไม่เสียนะครับซ่อมบำรุงได้ แต่ไปที่ร้านมันจะเปลี่ยนอย่างเดียวเลย ผมก็เลยสั่งตัวใหม่มาเลย นะฮะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไปสั่งใหม่แต่เปลี่ยนเองนะครับ ตัวนี้300แต่ถ้าไปที่ร้านโดน 1,500